นี่ครับมันจะผสมน้ำมาเลยทำแบบเป็นผงก็ได้นะครับเป็นผงที่
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ปลูกพริกแล้วเกิดปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นใบเหลืองนะครับขาดธาตุอาหารและก็เป็นโรคพริกไม่สุกนะครับไม่สุกแบบแห้งๆนะฮะเขาเรียกว่าเป็นแบคทีเรียหรือเชื้อรานะครับตัวนี้สามารถจัดการพวกแบคทีเรียเชื้อราได้เลยนะครับแต่ผมจะเน้นให้ทุกคนนะครับป้องกันเพราะอะไรนะครับถ้าป้องกันเนี่ยมันจะไม่เกิดพอมันไม่เกิดนะครับมันจะทำให้ต้นสมบูรณ์นะครับคำว่าทำไมต้นสมบูรณ์ถ้าในระหว่างที่ต้นพืชนะครับเป็นเชื้อราแบคทีเรียเนี่ยใบเขาเสียหายเขาจะสังเคราะห์แสงได้ไม่ดีจึงทำให้ ต้นพืชนะครับแสดงนะครับอาการขาดอาหารได้รวมถึงป่วยได้นะครับตัวนี้จะช่วยทั้งเรื่องธาตุอาหารนะครับทำให้ใบเขียวนะครับเพราะมีแคลเซียมนะครับอ่ะไปดูกันครับว่าทำยังไงบ้างครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับแค่สิ่งเดียวเลยนะครับนี่ก็คือปูนขาวที่ผมหาซื้อได้แถวบ้านนะครับตัวนี้ปูนขาวที่ได้จากเปลือกหอยนะครับ ต่างๆหรือแม้กระทั่งหินอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถนำมาใช้วิธีนี้ได้เลยจะจัดการทั้งเชื้อราแบคทีเรียรวมถึงจะมีแคลเซียมสูงนะครับมีธาตุอาหารอื่นๆในตัวด้วย จะทำให้เขานะครับ เสริมสร้างทำให้ใบเขียวไม่พอนะครับและยังป้องกันพวกแบคทีเรียเชื้อรานะครับพวกกุ้งแห้งอะไรอย่างเงี้ยสามารถจัดการได้เลย รวมไปถึงนะครับถ้าเราพ่นเป็นประจำเนี่ย มันจะเป็นการไล่แมลงนะครับด้วยกลิ่นนะครับด้วยสรรพคุณเขานะครับมันจะสามารถได้หลายตัวรวมไปถึงถ้าสมมติว่ามันเกิดเพลี้ยอ่อนไรแดงนะครับตัวนี้นะครับมันยังช่วยนะครับจัดการไปในตัวครับวิธีการทำไม่ได้ยากครับ อันนี้ผมซื้อมาสิบบาทแต่สามารถใช้ได้ นะครับบ่อยครั้งมากกับพืชที่ปลูกน้อยๆนะครับภายในบ้านเนี่ยสามารถทำเลยนะครับ เราจะเตรียมน้ำไว้หนึ่งแก้วก่อนนะครับแล้วก็ตักนะครับประมาณ เท่านี้นะครับเท่านี้ หนึ่งส่วนสามของช้อนนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่เรียกว่าหาใช้หาทำได้นะครับใช้กับพืชได้หลากหลายชนิดนะครับ นี่เลยแต่อันนี้ผมใช้กับพริกนะครับถ้าพวกมะเขือที่ใบชอบเป็น พวกใบจุดเหลืองๆนะครับแล้วก็สีน้ำตาลนะครับสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยเราก็จะกวนแบบนี้นะครับแล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงนะครับและมันจะเริ่มตกตะกอนแบบนี้นะเห็นไหมมันจะแยกชั้น เราก็เอาน้ำปูนใสตรงนี้นะครับมาเตรียมนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเราจะใช้น้ำประมาณหนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเตรียมไว้ก่อนนะครับเนี่ยโดยขวดภาชนะประมาณนี้แล้วก็เท เนี่ยให้ไปผสมเนี่ย ก็คือ เนี่ยครับปื๊บลงไป เนี่ยพอมันเริ่มเป็นปูนขาวๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องให้ลงไป ตรงนี้นะครับยังผสมน้ำนะครับเพื่อละลายให้ตกตะกอนต่อได้นะครับ และถ้าใช้ไม่หมดนะครับเราสามารถ เรียกว่าใช้ในวันถัดไปได้นะครับให้มันเจือจางมากๆแล้วถึงจะทิ้งนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้ก็คนให้มันอันนี้นะครับไว้ตกตะกอนไว้พ่นในวันถัดไปได้หรือเก็บไว้ในขวดได้นะครับไม่เสียส่วนตรงนี้นะครับ ของติดประจำสวนเราก็รัดหนังยางไว้นะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ มันจะได้ประมาณน้ำนะครับประมาณหนึ่งลิตรนะครับหรือเกินหนึ่งลิตรได้ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับในสูตรนี้ ใครจะใส่พวกซันไลต์สัก หนึ่งถึงสอง หยดก็ได้นะครับให้เป็นสารจับใบ นี่เลยแล้วก็ เขย่าอีกรอบนึงเพื่อให้น้ำนะครับแล้วก็น้ำปูนใสเข้ากันได้ดี นะครับ ลักษณะการใช้งานนะครับการพ่นให้เราพ่นแบบนี้นะครับถ้าเราจะพ่นปกติเนี่ยเน้นเช้าหรือเย็นนะครับ เช้าเย็นได้หมดเลยแต่ถ้ามันมีตัวอะไรใต้ใบเนี่ยให้ได้ผลประโยชน์เพิ่มเติมเนี่ยก็คือจัดการพวกอ่าเพลี้ยอ่อนนะครับไรแดงนะครับหรือกวนพวกแมลงหวี่ขาวรวมไปถึงแมลงที่จะมาเจาะผลเช่นแมงวันทองนะครับก็พ่นในตอนที่เริ่มมีแสงแดดนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นะฮะมันจะกระจายไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ เราจะเน้นการป้องกันนะครับพ่นป้องกันจะไม่เน้นรักษาเพราะว่าบางครั้งนะครับมันรักษาไม่ได้อ่าถ้าเป็นการรักษาของแมลงวันทองเนี่ย มันจะรักษาไม่ได้อย่างเช่นถ้าผลเท่านี้มันเริ่มมาเจาะนะครับเราพ่นไปเนี่ยใช่เราป้องกันไม่ให้มันเกิดแต่มันเกิดไปแล้วไงครับ มันก็จะทำให้ดีขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าหลังจากผลนี้อาจจะเป็นแต่ผลต่อไปถ้าเรามาใช้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับผลพวกนี้พอมันโตขึ้นมันก็จะไม่เกิดรวมไปถึง ที่บอกนะครับเรื่องของกุ้งแห้งนะครับมันจะไม่เกิดนะครับพวกเชื้อราที่เป็นใบแบบจุดๆเหลืองๆนะครับแล้วเป็นสีน้ำตาลเนี่ยสามารถป้องกันได้หมดเลยนะครับสังเกตพริกที่สวนนะครับก็จะป้องกันด้วยวิธีนี้นะครับก็จะทำให้เกิดโรคกุ้งแห้งนะครับหรือว่าพริกไม่สุกน้อยลงครับรวมไปถึงใบจะเขียวนะครับใช้ร่วมกับน้ำหมักนะครับหรือการให้อาหารนะครับไม่ว่าจะเป็น มูลสัตว์แห้งนะครับหรือ ปุ๋ยหมักนะครับทางดินด้วยนะครับร่วมกันสูตรนี้นะครับพ่นเนี่ยก็คือให้ทุก สามถึงห้า วันครั้งนะครับ หรือถ้ามีสูตรอื่นก็สลับกันได้นะครับสูตรนี้อาจจะเป็นหนึ่งสัปดาห์ครั้งแต่ถ้ามีพวกไตโคเดอร์มาหรือน้ำส้มควันไม้เนี่ยก็สลับกันได้นะครับแต่เฉลี่ยแล้วให้พ่นทุก สามถึงห้า วันเนาะพอเราปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีเราก็ต้องขยันพ่นนะครับแล้วก็ขยันใช้กลิ่นนะครับในการไล่และจัดการนะครับสวยๆเลยครับ
Okay.